อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ วันนี้นะฮะทีมงานมาไกลถึงพระนครศรีอยุธยาเลยนะฮะถามว่าทำไมต้องมาไกลขนาดนี้ เพราะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักร้านอาหารฮาลาลร้านหนึ่งนะฮะที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย คือร้านคุณอนันต์ริเวอร์ฟร้อนท์ฮาลาลนั่นเองครับ นี่ เอาละสิผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้างป่ะเดี๋ยวไปตามผมเข้าไปดูดีกว่าทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่กับทางเจ้าของร้านแล้วฮะเดี๋ยวให้บางกล่าวสลามนิดนึง
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ทำไมต้องเปิดแค่เสาร์อาทิตย์
คือคนที่ทำเนี่ยทั้งแม่ครัวทั้งคน เด็กเสิร์ฟอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย
ครับ
อยู่กรุงเทพเกือบ 90%
บางแนะนำหน่อยครับว่าอันเนี้ยมีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้ก็ต้มข่าปลาสลิด
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารที่หลายๆคน มาแล้วมักจะไม่พลาดแล้วถัดไปก็ ปลากระพงลุยสวนแล้วก็ปลาช่อน
เป็นลาบปลาช่อน
ซาปลาช่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็มีอาหารกินเล่นปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
นะฮะ แล้วก็ที่อยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเมนูกุ้งเผา
ว้าวต่อด้วยนี่เลย
แล้วถัดไปนี่ก๋วยเตี๋ยวกะทิ
ก๋วยเตี๋ยวกะทินะฮะ
ซึ่งก็อยากจะแนะนำเพราะตอนนี้กะทิก็หาทานยากแล้วก็ถัดไปก็ก๋วยเตี๋ยวแกง
แล้วก็ เตี๋ยวแกงนะครับ
ซึ่งน่าจะรู้จักกันในหมู่มุสลิมและนั่นก็คือผัดไทยห่มแพรเขาตั้งชื่อกันเอาไว้อันนี
ข้าวผัด้ น้ำพริก
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
น้ำผักน้ำพริกลงเรือสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ขี้เมา
ขี้เมา น้ำพริกขี้เมาฮะกา
นี่ซีฟู้ดทุกคน
ซีฟู้ด
นอกจากอาหารแล้วนะฮะที่เห็นตรงนี้รู้สึกว่าจะมีคาเฟ่อยู่ชั้น2ด้วย
ครับ ใช่ใช่
เมนูน้ำจากคาเฟ่เลยนะฮะทุกคน
มีคาเฟ่ก็มีน้ำให้เลือกหลายหลายน้ำนะครับ
อิ่มเอิมทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเมนูคาเฟ่แล้วแต่เลยว่าคนจะชอบแบบไหนนะฮะเลือกความฟินความอิ่มกันได้เลยนะทุกคนเอาละผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วว่าที่นี่อยู่ที่ไหนครับบาง
ครับ ครับ แต่ร้านเรานี่ก็อยู่สุดเขตอำเภอบางปะอิน
ครับผม
นะครับ หมู่ที่1อำเภอตำบลบางปะแดงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาได้เลยนะครับเวลาเปิดปิดนี่ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
2 ทุ่มวันเสาร์นะฮะวันอาทิตย์ก็ขอเป็นสักทุ่มครึ่งร้านคุณอนันต์ริเวอร์ฟร้อนท์เนี่ยนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะและทุกศาสนาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มา รับประทานอาหารที่ร้านเรานะฮะมา ชมทิวทัศน์ริมแม่น้ำ มีเรือขนส่งมีเรือสกูตเตอร์วิ่งขับให้ดูเล่น นะฮะมีบรรยากาศริมน้ำพูดง่ายๆนะฮะ
ว้าวว้าวว้าวนะฮะผมตอนนี้เมนูอาหารน่าทานทุกอย่างเลยทุกคนนี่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 อันนี้เป็นเมนูเด็ดที่เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องทานให้ได้กุ้งเผานะครับ โอเคนะครับจากที่บอกด้านล่างนะครับว่าด้านบนนี่ก็จะมีส่วนของคาเฟ่ด้วยนะครับผม ย้ำอีกทีนะฮะว่าร้านนี้เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะใครอย่ามาวันธรรมดานะต้องโทรจองก่อนได้เลยนะฮะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ